นอกจากสุนัขพันธุ์บางแก้วของคลิปที่แล้ว สุนัขสายพันธุ์ไทยแท้อีกพันธุ์หนึ่งที่สมาพันธ์สุนัขโลกให้การรับรองก็คือพันธุ์ไทยหลังอาน หรือที่ชาวโลกรู้จักกันในชื่อไทยริชแบ็ก คนไทยแต่เดิมน่ะเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านกันมากครับ ซึ่งรวมไปถึงท้องไร่นาสวนผลไม้ ไทยหลังอานถูกนำมาใช้เป็นสุนัขเตือนภัย คุ้มกันเจ้าของหรือล่าสัตว์กันเลยทีเดียว เพื่อนๆก็ดูจากสีหน้าเขาสิครับ แค่มองหน้าก็รู้ถึงความมีอำนาจแล้ว ไทยหลังอานเนี่ยมีถิ่นกำเนิดบริเวณภาคตะวันออกของบ้านเราครับ ประมาณตราดและจันทบุรี แต่ต้นตระกูลของสายพันธุ์เราก็ไม่ค่อยจะแน่ใจครับว่ามาจากที่ใด เพราะว่าสุนัขที่อาศัยในแถบ Southeast Asia หรือบางแถบของจีนเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายๆกันครับ คือกะโหลกจะเป็นทรงสามเหลี่ยม กรามใหญ่ หูตั้ง แล้วก็หางเรียวยาวเหมือนกับรูปดาบครับ ไทยหลังอานเป็นสุนัขที่ภายนอกมีความโดดเด่นอยู่หลายอย่างเลยครับเพื่อนๆ อย่างแรกคืออานครับ ตามชื่อเขาเลย พันธุ์ไทยหลังอานก็ต้องมีอานที่หลัง ซึ่งอานที่ว่านี้คือลักษณะของขนที่ย้อนศรไปจากขนปกติ กำลังคิดว่าแล้วมันพิเศษยังไงใช่ไหมครับ แรกๆเราก็คิดอย่างนั้นครับ แต่จากการศึกษาข้อมูลทำให้รู้ว่าอานที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ขนมันย้อนศรนะ แต่มันมีฟอร์มของอานด้วย เช่นอานลูกศร อานม้า อานเข็ม อานไวโอลิน และก็อานเทพนม อย่างต่อมาครับ สีขนของหมาไทยหลังอานนั้นยังสวยเอามากๆอีกด้วย มีทั้งหมดสี่สีด้วยกันครับ ได้แก่สีดำ สีน้ำตาลหรือว่าสีแดง สีกีบบัว สีสวาดหรือว่าสีเทา เพื่อนๆชอบขนสีไหนกันครับ ส่วนตัวผมชอบสีสวาดครับ มันดูเท่ดี แต่ว่าต้องเป็นขนสีเดียวเท่านั้นนะครับ และไทยหลังอานแท้ๆต้องมีขนสั้นและเรียบเท่านั้นนะครับ แต่ไทยหลังอานบางตัวมีลิ้นดำด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเพียงสุนัขไม่กี่สายพันธุ์ในโลกที่จะสามารถมีลิ้นดำได้ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำไมสุนัขถึงมีลิ้นดำพิมพ์ว่าอยากรู้ทิ้งไว้นะครับ คลิปหน้าผมจะมาตอบให้ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูแลสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานกันบ้างครับ พันธุ์ไทยหลังอานก็มีการดูแลที่คล้ายๆกับสุนัขพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในกลุ่มสุนัขเฝ้าระวังแล้วก็สุนัขล่าสัตว์ครับ คือว่าผู้เลี้ยงควรมีบริเวณที่เพียงพอให้เขาได้วิ่งเล่นออกกำลังกายได้ครับ เพราะว่าหากสุนัขประเภทนี้ไม่ได้รับการปลดปล่อยพลัง อาจทำให้เกิดอาการเครียดจนนำไปสู่ความก้าวร้าวในอนาคตได้ครับ